บริการให้สินเชื่อส่วนบุคคล ทันใจทันใช้ตามที่เขาโฆษณาว่า กู้ง่ายอนุมัติไวให้เงินสูงถึง 100,000 บาท คือส่วนตัวก็ลองสมัครดูแล้ว ก็เป็นการสมัครออนไลน์ ซึ่งในรายละเอียดต่างๆ พร้อมกับวิธีสมัคร เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ บริการใหม่แต่ว่าในแบรนด์เก่า ก็ในชื่อของสินเชื่อ Cat Club ตัวนี้เขาโฆษณาไว้คือดีเลยคือตรงดอกเบี้ยที่ค่อนข้างถูก ไม่ต้องค้ำประกัน ให้บริการโดย MS Money Speed ซึ่งพอจะพอนึกออกกันบ้าง เขาถูกกฎหมายชัวร์หน้าตาที่เขาโฆษณาไว้ก็เป็นแบบนี้เลย สมัครได้ทั้ง Facebook เว็บไซต์ แล้วก็ LINE บนมือถือ ในส่วนของวิธีการสมัครก็จะมี 2 แบบ ถ้าสมัครผ่าน Facebook หรือเว็บไซต์ จะมีหน้าต่างการสมัครเหมือนกัน โดยคลิกเข้าไปนะที่ MS Money Speed ก็จะมีลิงก์ให้คุณคลิก คลิกเสร็จจะเจอกับหน้าต่างประมาณนี้เป็นหน้าต่างแรก ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลอาชีพ ซึ่งจะต้องเลือกก่อนว่าคุณมีอาชีพอะไร มี 3 หัวข้อก็คือ พนักงานประจำ พนักงานประจำที่มีอาชีพเสริม แล้วก็เจ้าของธุรกิจ เลือกแล้วก็กดตกลง ก็จะมาสู่หน้าที่ 2 เป็นในส่วนของการยื่นเอกสาร ซึ่งจะต้องอ่านรายละเอียดซะก่อน ก็คือว่าผู้สมัครสินเชื่อ ต้องอายุ 20 ถึง 57 ปี รายได้รวม 12,000 บาท สามารถแสดงเอกสารรายได้ได้ก็อย่างเช่น สลิปเงินเดือน statement แล้วก็เอกสารที่ใช้ก็จะมีพวกสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน ซึ่งจะต้องรับรองสำเนาถูกต้องให้มันครบหน้าสมุดบัญชีธนาคาร ส่วนเจ้าของกิจการก็เพิ่มเอกสารในเรื่องของรูปถ่ายกิจการ หลักฐานการจ่ายเงินการรับเงินแล้วก็ statement 6 เดือน ในส่วนของเอกสารอาจจะต้องอัปโหลดให้เสร็จภายใน 7 วัน ถ้าใครมีเอกสารครบแล้วก็กดติ๊กตรงที่ว่าเอกสารครบแล้วก็กดตกลง ส่วนใครที่เอกสารยังไม่ครบ ยังไม่มีเอกสารตอนนี้หรือว่าไม่สะดวกยื่นตอนนี้ ก็กดคำว่าไม่มี ระบบก็จะแสดง pop-up แบบนี้ขึ้นมา ถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่ คุณก็มากดสมัครได้ใหม่ ส่วนใครที่มีเอกสารครบแล้วนะ พอคุณกดเข้าไปก็จะเห็น pop-up ตัวนี้เด้งขึ้นมา ซึ่งจะให้คุณกดตกลงเพื่อทำแบบสอบถามต่อไป คุณก็กดตกลง ก็จะมาสู่หน้าที่ 3 ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลเครดิต คุณก็ตอบคำถามข้อมูลบูโรของคุณในปัจจุบันตามจริง กดตกลง และในหน้าที่ 4 เนี่ยก็กรอกข้อมูลชื่อสกุลเบอร์โทรแล้วก็กดตกลง คุณจะเห็นหน้าตาแบบนี้ก็เด้งขึ้นมาอีก ก็จะเป็นคำขอบคุณจาก Cat Club นั่นแหละ และคุณก็รอเจ้าหน้าที่เขาติดต่อกลับมา และในแบบที่2เนี่ยเป็นแบบที่ไม่ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ ก็คือการแอดไลน์ไปที่ MS Money Speed แอดเข้าไปก็จะเจอกับขั้นตอนในการสมัครขอสินเชื่อ จิ้มเข้าไปแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเด้งหน้านี้ขึ้นมา ส่วนตัวก็จะเลือกส่งเอกสารออนไลน์เลย เพราะว่าจะสะดวกกว่า กรอกข้อมูลเบอร์มือถือเสร็จก็กดที่เรียบร้อยแล้วก็รอรับ OTP 4 ตัว ได้รับแล้วก็กรอกลงไปให้เสร็จ ก็จะเจอรายละเอียดสำหรับการยื่นเอกสารเหมือนกับการสมัครแบบแรกเลย กดติ๊กไปที่เข้าเกณฑ์เอกสารครบ แล้วก็กดตกลง จากนั้นก็จะเห็น pop-up แบบนี้ขึ้นมาเช่นกัน กดตกลงลงไปแล้วก็มาตอบคำถามบูโร เลือกตอบเสร็จก็กดตกลง ทีนี้คุณก็ใส่ข้อมูลให้มันครบทั้ง 6 part แล้วก็กดยืนยันข้อมูล รวมทั้งก็อัปโหลดเอกสารให้ครบตามนี้ โดยให้คุณเตรียมเอกสารไฟล์ข้อมูลนะ ให้มันเป็นไฟล์สกุล JPEG JPG NPG PDF มันขึ้นหน้าตาแบบนี้ก็คือว่าคุณก็รอผลการอนุมัติได้เลยนะ หรือว่าจะไม่ผ่านการอนุมัติก็ได้ คือทุกคนก็มีลุ้นนั่นแหละ
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ